ท่านผู้ฟังที่เคารพ คำว่าขลังนี่ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ท่านให้คำจำกัดความเอาไว้ว่า ขลังนี่ก็คือกำลังแรงศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นเครื่องรางของขลังจึงหมายถึงสิ่งหนึ่งซึ่งมีกำลังแรงกล้าเกินกว่าธรรมชาติธรรมดา ทรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์อย่างลึกลับ อาจจะช่วยบันดาลดลให้ผู้มีเครื่องรางของขลังพกติดตัวนี้สำฤทธิ์ผลในสิ่งที่ต้องการได้อย่างน่าอัศจรรย์ เครื่องรางของขลัง ยังจำแนกออกเป็นสองประเภทหลัก ได้แก่ของขลังที่ช่วยให้มีความดีวิเศษเกิดขึ้นกับร่างกายเช่นว่าหนังเหนียว หรือว่าบังตาผู้อื่นทำให้เขามองไม่เห็นเป็นต้น กับของขลังชนิดที่ช่วยให้เกิดโชคลาภไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเมตตารักใคร่เอ็นดู ชาวไทยส่วนใหญ่นิยมเครื่องรางของขลังมาตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วก็นิยมเครื่องรางจำพวกที่ช่วยให้หนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันชาตรี เนื่องจากเมืองไทยในอดีตมักจะมีอริราชศัตรูยกทัพมารุกรานบ่อยครั้ง ชายไทยต้องจับอาวุธเข้าต่อสู้ปกป้องผืนแผ่นดิน การออกสู่สนามรบแต่ละครั้งเหมือนกับออกไปล้อเล่นกับความตาย เพราะฉะนั้นเพื่อปกป้องคุ้มครองชีวิตตัวเอง ชายไทยจึงต้องมีเครื่องรางของขลังพกติดตัวอยู่เสมอ เพื่อให้ร่างกายอยู่ยงคงทนต่อคมอาวุธของฝ่ายศัตรู โดนยิงโดนแทงไม่ทะลุผิวหนังเพราะว่าของขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้หนังเหนียว คงทนต่อคมอาวุธทั้งปวง และถ้าของขลังนั้นมีอานุภาพทางแคล้วคลาดประกอบด้วยก็ยิ่งดีใหญ่ ด้วยการอยู่ในสนามรบนี่อาจจะโดนอาวุธฟันแทงจากด้านหลัง หากไม่ทันระวังอาจจะเสียที ถึงขั้นเสียชีวิตได้ เกจิอาจารย์รู้ความในข้อนี้ดี จึงปลุกเสกเครื่องรางให้มีพลังอำนาจครบเครื่อง ทั้งอยู่ยงคงกระพันและแคล้วคลาดไปด้วยในตัว ปัจจุบันคนไทยหันมานิยมเครื่องรางของขลังประเภทเมตตามหานิยมสร้างเสริมโชคลาภ เพราะวิกฤตเศรษฐกิจนี่ไม่เข้าใครออกใคร เรื่องปากเรื่องท้องสำคัญกว่าหนังเหนียว คนไทยปัจจุบันร้อยวันพันปีแทบจะไม่เคยมีเรื่องสู้รบปรบมือกับใคร มีแต่ปัญหาเรื่องรายได้น้อยกว่ารายจ่าย ชักหน้าไม่ถึงหลัง ถ้าใครมีเครื่องรางที่ช่วยให้เงินทองไหลมาเทมานี่จะดีใจเหมือนได้แก้วทีเดียว